เรื่อง ไซปอหยี บทที่แปดสิบสาม ฝ่ายทางเมืองฮิวจิวนั้น กวงจุยเซียงขุมทหารห้าพันอยู่รักษาเมือง เพื่อฟังข่าวเตียวบูจงไทจือกับนางเข่งหวยกงจูอยู่ ครั้นเห็นนางเข่งหวยกงจูกลับมา และเล่าสาเหตุที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ต้นจนปลายตลอดแล้ว กวงจุยเซียงก็พลอยเป็นทุกข์ถึงเตียวบูจงไทจือด้วย จึงเร่งให้นางเคียงหวยกงจู ยกกองทัพไปติดตาม แต่พอจัดกองทัพเสร็จจะยกออกจากเมือง ก็มีทหารม้าลาดตระเวนเข้ามาแจ้งว่า มงทิลุด ยกกองทัพใหญ่มาจากเมืองฮังจิวฮู นางเคียงหวยกงจูรู้ว่า สามียกกองทัพตามมา ก็เกรงว่าสามีจะจับพิรุธเรื่องตัวเองเป็นชู้กับเตียวบูจงไทจือได้ จึงสั่งกวงจุยเซียงกับนายทหารรองทั้งปวงให้ช่วยปิดความไว้ แล้วนางก็รีบออกไปต้อนรับสามีที่นอกเมืองฮิวจิว พอมงทิลุดได้เห็นหน้าภรรยาก็พูดว่า เราคอยฟังข่าวอยู่นานเห็นหายเงียบไปก็เป็นทุกข์ใจเป็นอันมาก ครั้นบาดแผลที่นิ้วมือของเราคอยทุเลาขึ้นบ้าง จึงรีบยกกองทัพตามมา และใครจะรู้ว่าเจ้าทำการรบพุ่งกับข้าศึกเป็นอย่างไรบ้าง นางเค็งหวยกงจูได้ฟัง แซงกล่าวหลอกลวงสามีว่า ข้าพเจ้าตีเมืองฮิวจิวได้แล้ว นายทหารของข้าศึก ก็ยอมอ่อนน้อมสวามิภักดิ์อยู่ด้วยหลายนาย แต่เตียวบูจงไทจือหนีเอาตัวรอดไปได้ ข้าพเจ้าจึงแต่งกองทัพให้หนังหม้อเล่งเฮียง ยกล่วงหน้าไปติดตามมงทิลุดได้ฟังดังนั้นสำคัญว่าเป็นความจริงก็พลอยมีความดีใจ จึงให้เคลื่อนกระบวนทัพเข้าไปในเมืองฮิวจิว เมื่อสมทบกับกองทัพของนางเข่งหวยกงจูซึ่งจัดไว้ก่อนแล้วนั้น เลยยกออกจากเมืองฮิวจิว รีบเดินทางมุ่งตรงไปยังเมืองโลจิว ฝ่ายเตียวบูจงไทจือกับซางซือยง ขณะเมื่อรู้สึกว่า ถูกพวกโรงเตี๊ยมจับตัวมัดใส่กระสอบตั้งแต่แรกนั้น ไทจือตกพระทัยเป็นอันมาก แต่ซางซือยงมิได้นึกสะดุ้งหวาดกลัวเลย กลับคิดว่าถ้าตนจะออกกำลังดิ้นจริงๆไหนเลยเชือกที่มัดอยู่นั้นจะทนได้ แต่เห็นว่าไทจือถูกจับมาด้วย ก็ใครจะรู้ว่าพวกผู้ร้ายจะพาไปแห่งใด จึงแกล้งนิ่งเฉยอยู่ จนกระทั่งถูกฮวมสงเต้าหยินกับปักเต็กเต้าหยินมาแย่งเอาไปอีกต่อหนึ่ง สังซือยงจึงกระซิบบอกไทจือว่า เชยสวยอย่าวิตก จงแกล้งนิ่งดูมันไปก่อนเถิดว่าจะพาเราไปถึงไหนกัน ซึ่งอย่างไรข้าพเจ้าจะช่วยแก้ไขมิให้เชยสวยได้รับอันตรายเลยเป็นอันขาด เตียวบูจงไทจือได้ฟังค่อยคลายความวิตก จึงปล่อยให้ห่วมสงเต้าหยินกับปักเต็กเต้าหยินอุ้มขึ้นเหยียบก้อนเมฆเหาะลอยไปส่งแก่เล่าคังอ๋องยังเมืองสัวไซ และแจ้งว่า ถึงข้าพเจ้าแตกกองทัพยับเยิน ก็ยังได้ตัวไอ้ลูกศัตรูสำคัญมาเป็นกำนัน หวังว่าท่านคงพอใจเป็นอันมาก ทั้งยังได้ไอ้เอ็งยงหนุ่มเพื่อนของมันมาอีกคนหนึ่งด้วย เล่าคังอ๋องมีความยินดียิ่งนัก สั่งให้คนใช้จัดโต๊ะสุราอาหารมาเลี้ยงกัน ขณะนั้นที่อ้างลุยกับเข่งปุดท้อง ซึ่งหนีนางไซปอหยีกลับมาได้พูดขึ้นบ้างว่า เมื่อแรกข้าพเจ้าคิดว่า ท่านอาจารย์ทั้งสองคงจะหนีไปทางอื่น ที่แท้ก็ไปได้ตัวเตียวบูจงมาอีก ข้าพเจ้าพลอยดีใจด้วยเป็นอันมาก ปักเต็กเต้าหยินกับพวมสงเต้าหยินยิ้มพลางต่างพูดว่า ขอผลัดอีกสักหน่อยเถิด ข้าพเจ้าจะไปหาพรรคพวกที่รู้เวทมนต์แก่กล้า มาช่วยกันกำจัดพระเจ้าสองหลีจงฮองเต กับอีนางไซปอหยีเสียให้จงได้ เล่าคังอองว่าหงีเปโคกับป่วยปุดโฮก็หายเงียบไป ข้าพเจ้าทราบข่าวเท่าที่พวกทหารแตกทัพกลับมาบอกว่า นางไซปอหยีมีกำลังฝีมือเข้มแข็ง แม่หงีเปโคกับป่วยปุดโฮใช้ของวิเศษต่างๆทำร้ายก็ไม่ได้ มันสามารถสู้ได้ทุกอย่าง และหงีเปโคกับป่วยปุดโฮคงรู้สึกละอายข้าพเจ้าจึงมิอาจกลับมา หวมสงเต้าหยินกับปักเต็กเต้าหยินว่า หงีเป๊กโฮกับป่วยปุดโฮ ก็มีวิชาความรู้มากอยู่ แต่สู้นางไซปอหยีไม่ได้ ก็คงคิดอ่านไปหาผู้อื่นมาแก้แค้น เหมือนอย่างข้าพเจ้าสองคนคิดไว้เป็นแน่ แต่เวลานี้เราก็ได้ตัวไอเตียวบูจงมาแล้ว สมควรจะจัดการประหารชีวิตมันเสีย หรือจะให้ทรมานมันก่อนประการใด เล่าคังอ่องว่า เมื่อได้ตัวมันมาแล้วขืนปล่อยอยู่เนินช้า มันก็คงมีคนดีมาช่วยแก้ไขกันอีก ฉะนั้นเร่งประหารชีวิตมันเสียแต่เวลาบัดนี้เถิด ทั้งไอเองยงหนุ่มคนนั้นด้วย นางมอฮูเจียนางเซียวเซียนจัวนางยี่หนึ่งเกย นางรับประทานอาหารอยู่ร่วมกัน เมื่อได้ยินดังนั้นก็กลัวว่า เตียวบูจงไทจือจะถูกฆ่าตาย และอันหนึ่งมีความเสียดาย ที่ว่าตนเคยลอบลักได้เสียกันมาแต่ก่อน สมควรจะช่วยแก้ไขพาหนีไปให้พ้นภัย ปีศาจทั้งสามนางคิดแล้ว จึงลอบออกไปแก้มัดเตียวบูจงไทจือกับสังซือยง แล้วพาตัวออกจากที่คุมขัง อุ้มไปยังสำนักของตน โดยหมายจะแบ่งปันกันเชยชมให้สนุกสนานสำราญใจ เตียวบูจงไทจือจำปีศาจสามนางได้ว่ามิใช่มนุษย์ธรรมดาก็เคืองพระทัย จึงตวาดด้วยเสียงอันดังว่า เพราะพวกมึงสิเป็นตัวการก่อเหตุให้กูร้อนอกร้อนใจมาหลายครั้งหลายหนแล้ว บัดนี้มึงยังมารบกวนกูอีกด้วยเหตุอันใด ปีศาจทั้งสามนางต่างตอบว่า เพราะข้าพเจ้ามีความรักโดยแท้ จึงได้อุตส่าห์พยายามช่วยพาหนีมา ท่านยังหารู้สึกบุญคุณบ้างไม่เทียวหรือ เตียวบูจงไทเจอตรัสว่า พวกมึงไม่ต้องมาช่วยข้าดอกจงเร่งพากลับไปส่งไอ้เล่าคังอ๋องให้มันฆ่าเสียเถิด ซึ่งดีกว่าจะมาร่วมรักหลับนอนกับพวกมึงให้เสียเวลา ปีศาจสามนางเห็นว่าจะไม่สมความประสงค์ จึงเป่ามนหวังจะให้เตียวบูจงไทจือบังเกิดความรักใคร่ แต่สังซือยงคอยสังเกตดูท่วงทีอยู่ก็รู้เชิง จึงอ่านมนป้องกันไว้ แล้วทูลถามไทจือว่า จะให้กำจัดเสียหรือจะเอาไว้ใช้การอย่างอื่นต่อไป ไทจือตรัสตอบว่า จะเอาใช้การอย่างอื่นก็มีมีประโยชน์อะไรนัก จึงสุดแต่ท่านจะจัดการกับมันเถิด สังซือยงได้ฟังจึงตวาดปีศาจสามนางนั้นว่าอีหญิงหน้าด้าน มาข่มขืนให้ผู้ชายปลงใจรักมึงไปเอายางธรรมเนียมที่ไหนมา จงเอาเชยสวยกับกูกลับไปส่งแกเล่าคังอ๋องโดยเร็ว ปีศาจสามนางหัวเราะละว่า เล่าคังอ๋องจะฆ่าท่านอยู่รำมารอแล้ว พวกข้าพเจ้ามีความสงสาร จึงคิดอ่านช่วยพาหนีมายังไม่รู้สึกบุญคุณอีกหรือ ถ้าจะให้พากลับไปส่งอีก ก็เปรียบเหมือนต้อนฝูงเนื้อไปหาเสือเท่านั้นไหนเลยชีวิตจะรอดอยู่ได้ ว่าแล้วต่างนางทำจริตยั่วยวนชวนใจให้เสน่หา สั่งซือยงแลเห็นยิ่งนึกชังนำหน้า จึงตวาดเอาอีกว่า มึงอย่ามาทำมารยาแก่กูเสียให้ยากเลย กูไม่ปรารถนาจะรักใครนักดอก ส่วนไอ้เล่าคังอองนั้นกูหากลัวไม่ ถ้าพวกมึงไม่พากูกลับไปส่งเดี๋ยวนี้คงจะได้เห็นดีกัน ปีศาจสามนางได้ฟังแกล้งหัวเราะเสียอีก สั่งซือยงมีความโกรธยิ่งนัก จึงลุกขึ้นชกต่อยเอาก่อน นางปีศาจทั้งสามนางรู้สึกเจ็บปวดก็ต่อสู้เอาบ้าง ต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับอยู่พักหนึ่ง เตียวบูจงไทจือ กลัวสังซือยงจะเสียที จึงเข้าช่วยสังซือยง ปีศาจสามนางสู้กำลังฝีมือไม่ได้ ก็มีความโกรธจนลืมตัว จึงกลับร่างจากหญิงสาวสวยเป็นปีศาจตามเดิม ล้วนแต่รูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ต่างแผดเสียงคำรามดังลั่นราวกับฟ้าผ่า แล้วอ่านมนต์ให้บังเกิดเป็นเมฆหมอกมืดกลุ่มทั่วสำนัก โดยหวังจะจับเตียวบูจงไทจือกับสังซือยงมัดไว้ให้ได้ สังซือยงเห็นดังนั้น ก็รีบอ่านมนต์พลางโบกมือไปมาครบสามที เมฆหมอกที่มืดกลุ่มก็หายไป ปีศาจสามนางต่างกวัดแกว่งอาวุธ โถมเข้าฟันแทง พลางตวาดเอาอีกว่า กูปรารถนามึงแท้ๆมึงกลับไม่ชอบ ฉะนั้นจงก้มหน้าตายไปเสียเถิด สั่งซือยงสู้พลางบอกให้ไทจือถอยหลบไปอยู่เบื้องหลังตนเสียก่อน แล้วหยิบเอายันแผ่นหนึ่งออกมา อ่านมนโยนไปกลายเป็นตาข่าย มาครอบปีศาจสามนางไว้ ปีศาจสามนางจะดิ้นรนสักเท่าไหร่ก็ไม่หลุด สั่งซือยงหัวเราะอีก แล้วทูลถามไทจือว่า เชยสวยจะให้กระทำประการใดต่อไปเล่า เตียวบูจงไทจือตรัสตอบว่า มันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ถ้าขืนเอามันไว้ก็รกแผ่นดินเปล่าๆ จงฆ่ามันเสียเถิด สั่งซือยงได้ฟัง จึงหยิบเอามีดปังต่อคู่อันคมกริบ ออกมารำทำทีท่าจะประหาร ปีศาจสามนางตกใจกลัว ต่างรีบประสานมือขึ้นคำนับ พลางร้องขอชีวิตไม่ขาดเสียง และว่าต่อไปทีหน้าทีหลัง ข้าพเจ้าจะไม่ทำความเดือดร้อนให้อีกแล้ว แม้ท่านทั้งสองจะใช้สอยอย่างใด ข้าพเจ้าก็มีความเต็มใจจะรับใช้ทุกเมื่อ เตียวบูจงไทจือได้ฟังมีความสงสาร จึงตรัสถามสังซือยงว่า ถ้าเช่นนั้นอย่าด่วนฆ่ามันเลย จงเอาไว้ใช้ก่อนเถิด สังซือยงสงสัย จึงตวาดถามปีศาจสามนางว่า สัญชาติเดิมของมึงเป็นอะไร จึงกลับร่างเป็นมนุษย์เช่นนี้ได้ ปีศาจสามนาง ต่างบอกความจริงให้ฟังตั้งแต่ต้นจนปลาย คือนางมอฮูเจียเป็นปีศาจชมด นางเซียวเซียนจัวเป็นปีศาจงู นางยี่หนึ่งเกยเป็นปีศาจไก่ป่า ได้อุตส่าห์จำศีลภาวนามาช้านาน จึงสามารถกลับร่างเป็นมนุษย์ได้ ครั้นมาได้เห็นรูปร่างเตียวบูจงไทจือสวยงาม ก็บังเกิดความรักใคร่ จึงพยายามติดตามมา และว่าถ้าท่านกรุณาไว้ชีวิตข้าพเจ้าครั้งนี้แล้ว จะขอลากลับไปจำศีลภาวนาอย่างเดิม สั่งสือยงได้แจ้งดังนั้นจึงว่า ถ้าพวกเจ้ารู้สึกสำนึกตัวและคิดจะกลับใจได้ เราก็จะกรุณาไว้ชีวิตให้ แต่พวกเจ้าต้องพาเรากลับไปตรวจดูลู่ทางในกระบวนทัพของเล่าคังอ๋องเสียให้ทั่วก่อน จึงจะยอมปล่อยตัวพวกเจ้าไป ปีศาจทั้งสามนางได้ฟังต่างรับคำ สั่งซือยงจึงเรียกตาข่ายวิเศษกลับคืนมา แล้วบังคับให้ปีศาจสามนาง พาตนกับไทจือกลับไปที่ซึ่งเล่าคังอ๋องขังไว้นั้นตามเดิม แต่ปีศาจสามนางไม่รู้จักเข็ดหลาบ เมื่อเห็นว่าพวกตัวจะต่อสู้กับซังซือยงยังไม่ได้แล้ว จึงเอาความไปกระซิบบอกแกเล่าคังอ๋องว่า ไอเองยงหนุ่มซึ่งถูกขังอยู่กับไทจือนั้น มันเป็นคนมีวิชาความรู้แก่กล้ามากอยู่ ถ้าท่านคิดอ่านจะฆ่าฟันมัน ก็จงระมัดระวังตัวให้ดี โดยข้าพเจ้าสังเกตดูเห็นว่า บางทีมันจะคิดอ่านสอนกลเราอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ จึงยอมให้ท่านเต้าหยินทั้งสอง จับตัวมาโดยง่ายเช่นนี้ ปักเต็กเต้าหยินกับพวมสงเต้าหยินนั่งอยู่ที่นั่นด้วยแต่ได้ยินความไม่ถนัดจึงไต่ถามดูบ้าง ปีศาจสามนางก็เล่าให้ฟัง อย่างที่กระซิบบอกแก่เล่าคังอ๋องแต่มิได้บอกว่า พวกตนได้ลักพาไทเจอกับซังซือยงไปเมื่อสักครู่นี้ ปักเต็กเต้าหยินกับพวมสงเต้าหยิน ได้แจ้งเช่นนั้นจึงหัวเราะแล้วว่า ข้าพเจ้าไม่เชื่อดอกถ้าไอเองยงหนุ่มคนนั้นมันมีวิชาความรู้เก่งจริงแล้ว ไหนเลยจะถูกไอ้พวกชาวบ้านจับมัดใส่กระสอบบรรทุกเกวียนมา เมื่อข้าพเจ้าไปพบแต่แรกก็ไม่รู้ว่ากระสอบใส่อะไร ครั้นแย่งมาได้รีบแก้ออกดูพอรู้ว่าใช่ไอ้คนที่เรากำลังต้องการตัวก็มีความดีใจ จึงรีบพามาส่งท่าน ฉะนั้นขออย่าวิตกเลยว่า มันจะคิดอ่านซ้อนกลเรา และประเดี๋ยวข้าพเจ้าสองคนจะออกไปกำกับการประหารชีวิตมันเอง พูดแล้วจัดแจงลุกขึ้นจากเก้าอี้ไปสั่งพวกทหารฮวนร้อยคนถืออาวุธต่างๆครบมือ ให้ลากเอาตัวเตียวบูจงไทจือกับซางซือยงออกมาจากที่คุมขัง และให้จองจำไว้ด้วยโซ่ตรวนอย่างมั่นคงแข็งแรงอย่าให้หนีไปได้ พวกทหารหวนรับคำแล้วก็ไปจัดการลากเอาตัวเตียวบูจงไทจือกับซังซือยงออกมาตามคำสั่ง ปากเต็กเต้าหยินกับพวมสงเต้าหยินให้นำพาไปประหารชีวิตหน้าที่ว่าการเมือง เพื่อจะให้เล่าคังอ๋องกับนายทัพนายกองทั้งปวงได้ดูด้วย แต่พอจะเข้าหลักประหารซังซือยงคิดเห็นว่า ถ้าจะปล่อยให้พวกข้าศึกกระทำแก่เตียวบูจงไทจือเกินสมควรนักก็จะเสื่อมเสียเกียรติยศ จึงอ่านมนดิ้นสะบัด ชั่วพริบตาเดียวโซตรวนก็ขาดสะบั้นหมดสิ้น แล้วซัดมีดปังต่อคู่ ช่วยทำลายเครื่องพันธนาการที่ติดตัวไทจือออก พลางร้องบอกด้วยว่า เชยสวยจงเตรียมรับมือกับมันเถิดและอย่าถอยออกไปห่างข้าพเจ้าเลยเป็นอันขาด พอคำบอกสิ้นก็เพ่นเข้าฟันทหารหวนที่ควบคุมอยู่นั้นแตกกระจายไป แล้วสั่งซือยงแย่งกระบี่จากนายทหารหวนได้เล่มหนึ่งจึงส่งให้แก่ไทจือ ไทจือรับเอามาถือไว้ แล้วช่วยไล่ฆ่าฟันทหารหวน ล้มตายแตกพ่ายวิ่งหนีกันเป็นอลหม่าน ปากเตกเต้าหยินกับพวมสงเต้าหยินเห็นดังนั้น ก็ขับม้าแกว่งอาวุธเข้ารบ และร้องให้พวกทหารหวนช่วยกันรุมล้อมไว้อีก เตียวบูจงไทจือกับซังซือยงมิได้นึกสะดุ้งหวาดกลัว ต่างเร่งฝีมือเข้าฟาดฟันเป็นสามารถ ทหารหวนยิ่งหนุนเข้ามายิ่งถูกฆ่าตายเหมือนใบไม้ร่วง ปักเตกเต้าหยินกับพวมสงเต้าหยินเห็นว่า จะสู้ด้วยกำลังฝีมือไม่ได้ จึงอ่านมนพ่นแสงไฟออกจากปาก สั่งซือยงหัวเราะแล้วว่า อันวิชาของมึงอย่างนี้กูไม่กลัวดอกและมึงจงระวังตัวไว้ให้ดีเถิด ว่าแล้วก็อ่านมนให้บังเกิดเป็นลมพายุพัดเอาแสงไฟย้อนกลับไปหาเต้าหยินทั้งสอง เต้าหยินทั้งสองกลัวแสงไฟจะมาถูกตัวเองและทหารหวน จึงอ่านมนให้แสงไฟหายไป ทันใดนั้นสั่งซือยงควางด้วยมีดสั่งต่อคู่ ไปปักอยู่ที่หน้าอกเต้าหยินทั้งสองคนละเล่ม พลัดตกจากหลังม้า รู้สึกเจ็บปวดเป็นยิ่งนักแทบว่าชีวิตจะออกจากร่าง จึงรีบอ่านมนพลางเอื้อมมือจะชักมีดออก แต่ซังซือยงก็เรียกมีดกลับคืนไปโดยรวดเร็ว เต้าหยินทั้งสองลุกขึ้นได้ พอรู้สึกหายเจ็บปวดก็เพ่นขึ้นหลังม้า รีบอ่านมนให้บังเกิดเป็นทหารปีศาจหลายตน ล้วนรูปร่างสูงใหญ่ถืออาวุธต่างๆ ตรงเข้ามาจะทำร้ายเตียวบูจงไทจือกับซังซือยง สังซือยงก็อ่านมนต์ขว้างมีดสั่งต่อคู่ ไปตัดศีรษะทหารปีศาจเหล่านั้นขาดกระเด็นแล้วหายไปหมดสิ้น เต้าหยินทั้งสองจนปัญญาไม่รู้จะทำประการใด จึงนิ่งตรึกตรองอยู่ เตียวบูจงไทจือกับสังซือยงเห็นได้ที ก็เพ่นเข้าแย่งม้าจากพวกทหารหวนได้คนละตัว แล้วขึ้นขี่ควบขับ ไล่ฆ่าฟันทหารหวนล้มตายมากมาย เต้าหยินทั้งสองมิอาจจะสู้รบ กลับถอยหนีไปยังที่ว่าการเมือง พลางบอกแกเล่าคังอ๋องว่า ท่านจงสั่งให้ทหารปิดประตูเมืองไว้ทั่วทุกทิศก่อนเถิด อย่าปล่อยให้ไอ้ศัตรูสองคนนั้นหนีออกไปได้ และสักประเดี๋ยวข้าพเจ้า จะตรองหาอุบายจับตัวมันให้จงได้ เล่าคังอ๋องได้ฟังจึงให้ทีอ้างลุยกับเข่งปุดท้องไปสั่งทหารรักษาประตูให้รู้ทั่วกัน แล้วเต้าหยินทั้งสองก็ขึ้นไปบนหอรบ ต่างช่วยกันทำพิธีนางอ่านมนอยู่ครู่หนึ่ง ตรงที่ซึ่งเตียวบูจงไทจือกับซางซือยงยืนอยู่นั้น ก็กลายเป็นเกาะและมีน้ำล้อมรอบ ส่วนพวกทหารหวนก็ระดมกันยิงเกาทันกราดไปประดุจหาฝน เตียวบูจงไทจือตกพระทัย จึงกวาดแกว่งกระบี่ป้องกันพลางตรัสแก่ซางซือยงว่า เมื่อเหตุเกิดขึ้นเช่นนี้แล้วจะคิดอ่านแก้ไขประการใดเล่า ซางซือยงตอบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากอำนาจเวทมนต์พรางตา อันที่จริงหามีน้ำล้อมรอบเลยไหม จึงขอเชยสวยอย่าทรงวิตก จงตามข้าพเจ้าออกไปเถิด ว่าแล้วขวงมีดสั่งต่อคู่นำไทจือวิ่งฝ่าออกไป ทางซึ่งเห็นว่าเป็นน้ำล้อมรอบนั้นก็คงวิ่งไปได้เหมือนพื้นดินไทจือค่อยดีพระไทย แต่ขณะนั้นมองเห็นทหารหวนล้อมอยู่หนาแน่น จึงตรัสแก่สังซือยงอีกว่า พวกข้าศึกมีมากต่อมาก เราฆ่าสักเท่าไหร่ก็ไม่หมด ทำอย่างไรจึงจะตีฝ่าออกไปได้เล่า สังซือยงว่าถ้าเชยสวยกลัวลำบาก ข้าพเจ้าจะช่วยให้สะดวกยิ่งขึ้น พอพูดขาดคำโดยยังมิทันเตรียมการอย่างใด เต้าหยินทั้งสองมองเห็นสังซือยงรู้เท่าทันความคิดของตน จึงรีบอ่านมนต์บันดาลให้กำแพงสีขาวกันไว้โดยรอบ และมีสัตว์ร้ายต่างๆ ตรงเข้ามาจะกัดเตียวบูจงไทจือกับสังซือยง สังซือยงเห็นดังนั้นจึงพูดกับไทจือว่า ซึ่งไอ้ข้าศึกมันทำดังนี้เปรียบเหมือนดังค่ายกลหลอกลวงเรา ข้าพเจ้าจะต้องกระทำให้มันเห็นฝีมือเสียบ้าง ว่าแล้วอ่านมนต์คว้างมีดสั่งต่อคู่ไป บันดาลเป็นสายฟ้าฟาดลงมาต้องกำแพงพังทลายกลายเป็นพื้นดิน และสัตว์ร้ายต่างๆก็อันตรธานหายไปหมดสิ้น ทั้งมีดสั่งต่อคู่นั้นก็บังเกิดเป็นหลายร้อยคู่ ตรงเข้ารุกไร่ จะทำร้ายเต้าหยินทั้งสองและทหารหวน ทหารหวนกลัวจะถูกฆ่าตายก็แตกตื่นกันเป็นโกลาหล เต้าหยินทั้งสองต่างหยิบเอาปอเกียมมีดวิเศษของตนออกอ่านมนโยนขึ้นไปบนอากาศ แล้วกลับกลายเป็นมีดหลายร้อยเล่มตรงเข้าต่อสู้กับมีดสั่งต่อคู่เสียงกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหว สักพักใหญ่ๆปอเกียมก็สู้ไม่ได้ก็พ่ายแพ้หายไป เต้าหยินทั้งสองเห็นดังนั้นก็ตกใจ กลัวมีดสั่งต่อเป็นอันมากนั้นจะลอยเข้ามาทำร้ายตน จึงรีบอ่านมนหายตัวหนีกลับขึ้นไปบอกแกเล่าคางอ่องว่า ไอเองยงหนุ่มคนนั้น มีวิชาความรู้เหลือเกินนัก จงปล่อยให้มันหนีรอดไปได้สักครั้งหนึ่งก่อนเถิด วันหลังข้าพเจ้าจะต้องพยายามแก้แค้นให้จงได้ เล่าคังอ๋องได้ฟังก็พูดว่า แผ่นดินสองจะอยู่ในมือเราแล้ว แต่เมื่อมีคนดีมาช่วยป้องกันไว้ได้เช่นนี้ ก็น่ากลัวว่าความคิดของเรา คงไม่สำเร็จความมุ่งหมายเป็นแน่นอน เต้าหยินทั้งสองจึงว่า ขอท่านจงอดใจรอดูก่อนเถิด ซึ่งอย่างไรข้าพเจ้าจะพยายามให้จงได้ เล่าคังอ๋องฟังแล้วนิ่งอยู่ ต่อสักครู่เห็นทหารฮวนเป็นอันมากวิ่งแตกตื่นกลับมาแจ้งว่า ไอ้ข้าศึกสองคนนั้นตีหักออกไปทั้งทิศเหนือได้แล้ว เล่าคังอ๋องได้ฟังยิ่งเพิ่มความเสียใจพูดว่า นับประสาจะมีพวกข้าศึก มากมายหลายร้อยหลายพันคน แม้แต่เพียงสองคนเท่านั้นมันยังสามารถฆ่าทหารของเราตายเสียเป็นก่ายกองเช่นนี้ เห็นท่วงทีเราจะต้องถอยทัพกลับไปเมืองปากควรเสียก่อน ต่อเมื่อมีโอกาสจึงค่อยคิดอ่านยกมาทำการแก้แค้นใหม่จะดีกว่า เต่าหยินทั้งสองกับปีศาจสามนาง และนายทัพนายกองทั้งปวงต่างว่า ท่านอย่าเพื่อด่วนคิดท้อถอยเลย โดยเมืองซัวไซที่เรายึดมั่นอยู่นี้เป็นหน้าด่านสำคัญของเมืองหลวง ส่วนเมืองหลวงก็อยู่ในอำนาจของเล่าฮองเฮาบุตรสาวท่าน ก็เปรียบเหมือนหนึ่งอยู่ในกำมือของท่านโดยตรง ฉะนั้นท่านจงคิดอ่าน ตั้งรับอยู่ที่เมืองซัวไซนี้ไว้ให้มั่นคงแข็งแรงก่อนเถิด มาดว่าบุญวาสนาของท่านจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินสองแล้ว คงจะมีคนดีมาช่วยท่านกำจัดไอ้พวกศัตรูให้พ่ายแพ้ไปอีกบ้างเป็นแน่ เล่าคังอ๋องได้ฟังก็คลายความวิตก แต่เห็นว่าเมื่อหลายปากหลายเสียงช่วยกันกล่าวทัดทานดังนั้นจึงสั่งว่า ถ้าเช่นนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเตรียมการป้องกันเมืองไว้ให้แข็งแรงยิ่งกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้เถิด พอสั่งขาดคำก็เห็นงีเป๊กโฮกับปวยปุดโฮพาเซียนผู้วิเศษมาด้วยอีกคนหนึ่ง ขี่นกกระเรียนบินมา แล้วหงีเป๊กโฮกับปวยปุดโฮ พูดกับเล่าคังอ๋องว่า ข้าพเจ้าทั้งสองยกกองทัพไปเสียทีนางไซปอหยีจนยับเยินก็นึกละอายแก่ใจมิอาจจะกลับมา จึงอุตส่าห์ไปวิงวอนอาจารย์ให้มาช่วยท่านทำศึกสงครามสืบไป และท่านอาจารย์ของข้าพเจ้าผู้นี้เป็นเซียนผู้วิเศษชื่อเพกเซียนซือ มีวิชาความรู้มากมายนัก จึงขอให้ท่านจงวางใจเสียเถิดว่า คงต้องเอาชัยชนะแก่ไอ้พวกข้าศึกได้เป็นแน่ พูดแล้วแนะนำให้เพกเซียนซือและเล่าคังอ๋องรู้จักกัน เล่าคังอ๋องมีความดีใจยิ่งนัก ต่างถ้อยทีคำนับกันตามธรรมเนียม แล้วสั่งให้จัดโต๊ะสุราอาหารมาเลี้ยงกัน